แม่ลูกเท่าไหร่นี่
แม่ลูกขายแล้วครับ
แม่ลูกขายแล้ว มันได้กันเท่าไหร่ล่ะพ่อเผา
ห้าพันห้า เก้าห้าห้าร้อย
สหห้าร้อย อืม <laughs> มันอยากห่วงลูกจังหน่อยได้เบิ่งอาการพี่น้อง เออสหห้าร้อย ผู้ใดผู้นี่เจ้าของใหม่
ค่อย
โอ้พ่อพ่อ
ค่อยค่อยมากค่อยได้ซื้อ
ครับมันงามเนาะ
เออมันเนื้อหนังมันดี
เอ้าแม่ มัน อ้วนหรือมันล่ะนี่
มันมันมาสั่น
เพราะว่ามันมันติครับบ่บ่ทันได้ตรวจเนาะพ่อ โอ้ลูก หนาครับตัวนี้อ้วนเลย ปล่อยต่อบ่พ่อ
ค่อยคือเรา
ถ้ามีกำไรก็คือปล่อยเนาะ ต้นทุนสหห้าร้อยเอ้าพี่น้องครับ ถ้ามีกำไรคือปล่อย
แม่น
ครับ เอาเบอร์โทรไปนะอันพ่อพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่แปด
สี่สี่แปด
หกเก้าแปดศูนย์
หกเก้าแปดศูนย์ พ่อเผาเมืองวานอนครับผม แม่ลูกลูกโตแม่ครับ บ่ยังให้ ตัวเงินเขามาใกล้ลูกครับ
แม่ได้ลูกได้นะครับเด้อมาดูบตา
เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
โอเคแล้ว
ครับภายในเราจะพันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ครับครับเอาเอา
มีเมียอยู่
อย่าหักอย่าโหมไรแม่
ครับ
กลางค่ำกลางคืน
หมอว่าเส้นไหลไปเลย หมอว่าจะเส้นหักเส้นเนี่ยพ่อ
เออ
เส้นกันน้ำในตัวสิบ่ยังมาสั่นหมอ
เลือดขาวออกไหล โอ้ยขึ้นหอดขึ้นถึงบ่เห็นนัดใดก็ได้เอา เอา อาบัง ช่วงสองสามมือวังหันบ่สำบายครับตอนนี้กลับมาแล้วเอาสู่คือเก่า เป็นกำลังใจให้ได้บางเด้อครับครับเอา อู้เล่ใหญ่ครับ
แน่ แต่มันต่อตัวนี้มันต่อตัวนี้แพงเลยมันถือขายที่
โทรมาเลยก็อยู่มีกี่โทรเลย
เออเออจับแก
แต่เขาบ่ได้เขาบ่ได้ไป
บ่ไปแล้ว ไปเลย
เขาถือลงขอนแก่น
ไปไป
แม่สาวนี่เปิดเท่าไหร่
เปิดเศร้าสาม
จังว่ามีสามตัวมันมา ไปจังได๋เขาก็อยู่
ใหญ่ครับอัดลาดเลยพี่ตัวนี้พี่น้อง จุดเด่นก็ลำตัวยาวแห้งครับตัวนี้พี่น้อง สูงสิประมาณร้อยห้าสิบครับ ใช่ครับ ร้อยห้าสิบบวกครับความสูง นี่เลือด สูงครับพอพันก็ได้ ของผู้ใดครับมันเล่ใหญ่ตัวนี้
ของผมครับ
อายุเปิดเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้า มันเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่
โอ้เชิงไหนได้ครับ
เซิงได้ คนได้หันเซิงได้อยู่บ่
ได้
เอาหยอกห้อยอยู่
เลี้ยงคน ไม่เลี้ยงคนนี่ล่องเมืองครับ
เออ
เออ
คืนละสองละสาม
บ่
ลูกเหี่ยว อายุได้จักปีเนาะพอนี่เนาะพ่ออยู่ คิดว่า
สี่ปีแล้วละ
สี่ปี
พ่อพันได้
เออเอาไปเปียดพอพันมันรอ เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดสี่สามสาม
เจ็ดสี่สามสาม
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง ห้อยอยู่คนรอ <laughs> ได้ พอพันใหญ่มามื้อนี้เอ้าผู้ใดอยากได้พอพันชาโลเล่ครับด้นๆจังพอเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่าส่วนมาก วางไหนก็เจ๊กุ๊กไก่
ใครมันเอาพวงนม เอาคนซะไปพ่วงใครนี่
<laughs> เอาวางใคร
เอาคนซะไปพ่วงใครน่ะนะ
<laughs> เจ๊กุ๊กไก่ คุณนายอ่าอาบังครับพี่น้อง <laughs> มันมาแซวห้อยอยู่ เอาพวงไข่บ่เอาพวงนมมาสั่นเพิ่นว่า
มีแต่พ่วงคนนี่แหละพ่วงใคร
<laughs> อู้ใหญ่ยาวครับพ่อนี่ พอพัน ผู้ใดมัก เอาไปค้มโตครับชาโลเล่ครับพี่น้อง
เอาแยกกันก็นะ
จูงไปข้างในละควัน
อันหัวก็มาหอดไปมาสวยล่ะเขาเจ้าซื้อกันเบิดล่ะเต็มรถล่ะ
ถ้า
เศร้าเท่าไหร่สิขายกูนี่
ฮะ
<laughs> สาวอะไร
ฮะ เศร้าเท่าไหร่
เอาเคียงนะพาก่อน
เศร้าเท่าไหร่
เอายิงเรา
แต่สิมาขายสี่หมื่นห้าหมื่นคุณบ่ซ้ำนี่
โอ้ย
เอ้งอมขึ้นเลย
เอองัวมันขึ้นละดิ
มันขึ้นรอด มันขึ้นรอด
จักหน่อยเขียงเนื้อมันก็สิว่าขึ้นเนื้อราคาเนื้อขึ้นก็สิว่าเด้
ศูนย์อ้วน
เออ เป็นแม่นางบ่
ขึ้นนั่นแหละมันแฮงดีมันยังได้ขายง่าย
แม่ท้องแม่แดงท้องแล้ว
โอ้แม่แดงทั้งซ้ายมือนั่นท้องจักเดือนตัวน่ะ
ถือนะขายยาก
วันสามสี่เดือนแล้ว
สามสี่เดือน
เมือกออกเลยเมือกสีกาแฟออกแล้ว
ท้องแรก คือสิแม่นโคมตัวมาเนาะ ครับตัวนี้แม่นาง
เราตัวเด้อเราตัวเราตัวนี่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 คนใส่แว่นตานี่เรามักตัวเด้อนี่เห็นอยู่ว่านี่นี่นี่เบิ่งนี่ดีนี่นี่
สีจำปา แล้วตัวหาตัวแต่
เออเราตัวเรามักตัวเด้อ
หาตัวแต่สาวซ้ำน้อยหั่นละเราบ่ตัวได้บ้านหรอก
เราตัวเด้อนี่เราตัวเด้อ
สูงประมาณร้อยสี่สิบครับ หัวงามคูตัวหนึ่งสีจำปาเครื่องอมทั้งสองครับ ตัว นั่นคือสีแม่นทองว่างเนาะ
ต้องว่างครับต้องว่าง
ครับ ตัวแดงแม่ม่านเปิดเท่าไหร่
เปิด สองหมื่นเอ็ดห้าร้อยครับ
ตัวแดงสองหมื่นเอ็ดห้าร้อย ตัวจำปา
เปิดอันหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อยอ่ะรอดสองหมื่นครับพี่น้องเบอร์โทรไว้นั่นละ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับผม
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
ครับ
ห้อยขวัญเจริญศิลป์
ครับผม
อ่ะฝากพี่น้องครับ ซ้ำเศร้าอยู่กันเลยมาสายครับพี่น้อง เล็บดีพี่น้องแข้งขาก็คือสิบ่มีปัญหาหยังดอกครับเอ้าฝากพี่น้องครับ สอง สอง โอ้มีเมือก สีกาแฟสียางประดู เอาเอาผู้ใดอยากได้แม่ม่านติดต่อห้อยขวัญมาครับพี่น้อง
ไปเรียกตายเขาเลยอีกอะ
<laughs> ไปเวียดตาย <laughs> เวียดมันว่าแพงบ่
ว่าแพงเงินสองร้อยเลย ว่าบัดแขกคือบ่เคยแพงเพียงเงินร้อยสองร้อย
แม่นอยู่ดอก
โอ้ยบ่จะสามหมื่น
ไหนมาไหนบ่นี่ตัวนี้บาง
สองสองร้อยห้าร้อยเพิ่นเดียวมันไหนก็เพิ่นเอาสองสามร้อย
ค่าค่าสามร้อยเออค่าสองร้อย
โอ้ยยังอีกแล้ว
นี่ ใจบ่กล้าอันบ่ได้ขี่สร้างงาสร้างงาแล้วอัน เออ ค่ากันอยู่สองร้อยสามร้อย
ของสิบ่ได้ของ
แต่ว่างัวงัวหลายเนาะงัวอ้วนหลายเด้นั่นนี่ครับ มาแต่ทางใดแน่บุนี่
ราคามันดีดพ้นฟ้าออกมาขายออกดิ
แม่นอยู่ครับ
คนหูหูหูร้อยไต่เลยบาท มันดีดปุ๊บตะกี้บ่ขายเด้
เออดึง
ดึงราคาบาทนี่ดีดปุ๊บบ่ถ่าแล้วกูว่าซั่น
เออ พอได้ก็พอได้ก็ทื่นมันเลย
เนี่ยครับ
เออ ก็ดีอยู่ มันมันต้องหา
มันจะขึ้นไปเรื่อย
โอกาสทอง
ของมันหายาก
ครับแม่นบ่
ว่าเลาะเบิดน้ำมันพันหนึ่งเรียกว่าสามจุด
อืม มันมันบ่มีบ่หรือเขาบ่จะขาย
มันมีอยู่แต่ว่าราคาเขาเนี่ยมันสู้บ่ได้
โอ้มัน
เพราะว่า
เขาเจ้าก็ห้องไว้แฮง
บ้านเขาก็เบิ่งโทรศัพท์เป็นเนาะทุกมื้อ
ครับ
เอาง่ายนะ
เออ
ผู้ใดเขาก็ฮู้นะ
อืม
ฮะ
ว่างัวราคาขึ้นคือบ่ซื้อมา
โอ้ยผมทื่นมาเลยเห็นบ่ผมดันมาบ่นผมได้ขายเบิดแอนแสนเลยล่ะ
คันโต
ดันมันมาได้นี่
คันโตมันเป็นตะเบิ่งเนี่ยก็ได้ขายง่ายคือกัน
ตัวเป็นตะดันดันโลดก็บ่ยังสนแล้วซื่อนี่
ครับ
ก็เห็นตัวสีเหลี่ยมๆเป็นตะดันผิวดีแล้วชื่อเราได้บ่ยังสนแล้วบ่ฟังฟ้าฟังไฟนี่
เออ
คือแพงบ่จักกับกูว่าจะมักขึ้นเราได้บ่ยังสน
เอามาคือได้ขายอยู่
แล้วของผมเอามาก็เบิดเลยได้รถหนึง
นั่นเอ้ยมันแม่นความบัง
ผมก็ดันมากัน
สภาพมันเป็นตะเบิ่งเนี่ย
เอาง้วนเป็นตะดันมากัน
มาดันในผมเนี่ย
เอาจังซั่นนึกว่าเป็นตะดันที่ล่ะครับมันสูงโอกอยู่หั่นนะ แต่อ้วนสั่นจื้อลือก็ผมเอามาแล้วว้าย
บ่ไทยกับเวียดแล้วว่าติเรียบร้อยนี่เอ้ามานมาน
บ่ได้หวัง บ่ได้หวังเวียดด้วยผม
ครับ
ผู้ใดซื้อผมขายฟัดเงินคือกัน
แม่นครับอืม
เอาเท่าๆมานะบ่งั้น
เพราะว่าไทยกับเวียดก็เก่งซ้ำกันและล่ะคู่มือนี่พี่น้อง เอ้า บรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่ คือคำว่าบางบ้านเนี่ยแหละพี่น้องถ้ามีโอกาส ขายพอได้ เนี่ยล่ะเป็นโอกาสท้องแล้วมันขายง่ายล่ะ ทื่นออกรถคืออบางบ้าก็ดีครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ซื้อหลายขายหลายครับพี่น้อง ให้ห้อยแล่นหาเป็นโอกาสที่สิซื้อสิขาย ได้ง่ายๆครับพี่น้อง สายรอสายหูครับอันนี้พี่น้อง หูไก่ปากจังหน่อยตัวนี้พี่น้อง ออกลูกกระทบอยู่จังหน่อย ของไผตัวนี้คุณแม่
สุบัน มาขายงัวนั่น รู้จักไล่ขายง่ายแน่
โอ้ของป๋า
อะ
ของเจ้าบ่ป๋า
ครับผม
หลายปานใดล่ะพ่อนี่
สามสิบหกห้าร้อย
ราคาห้องบ่ครับ ฮะ มองเอาเลยราคาห้อง
ราคาห้องกันรุดให้อยู่
เออคุยได้อยู่ต่อได้อยู่ พอพันก็ได้ขุนก็ได้ครับพี่น้อง ครับ สูงสิประมาณร้อยหกสิบครับ หางลากดินครับ พ่อนี่พี่น้อง อายุก็สิบ่ทันหลายปานใดดอกพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
สามปีแล้วหัว
สามปีเนาะครับหัวโล้นครับ สามสิบหกคุยได้อยู่จักหน่อยมีเบอร์โทรบ่ป๋า
มีอยู่
ฝากไว้เนี่ยครับ
โอ้ยบางยาก็ให้ตำบลนะ
เอาอีกจักบาทดูคนละช่องศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม เขียนไว้เดี๋ยวมันบ่
ครับ
เก้าสามเจ็ดแปดห้า
ศูนย์ ศูนย์เก้าสามเจ็ดแปดห้า
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
พยาบาล
อ่าพ่อใหญ่บันครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับป๋า ฝากเอ่อ พ่อพันธุ์ครับ ห้อยเวียดครับ ห้อยเวียดกำลังคุยกับเฒ่าแก่เพิ่นเบิ่งงัว แม่อ้วนๆครับ อันนี้นางน้อยห้อยท็อปครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควายนางน้อย สูงสิประมาณ เมตร สิบเมตรสิบห้าประมาณนี้ครับ ประมาณเมตรสิบห้า
อายุอายุ
อ่า มันอันแอบอันเล่ใหญ่อยู่นี่พี่น้องเปิดเท่าไหร่ล่ะนางน้อย
สิบสองห้าร้อยครับ
สิบสองห้าร้อยราคาห้องเนาะ
ครับราคาห้องครับ
ครับ ทั้งนั้นบ่แม่นบ่
กับงัวโค้งครับ
อ่ะสายขุนครับอันนี้ สูงประมาณร้อยสี่สิบครับ เป็นแม่แยกลูกพี่น้อง โค้งๆเอาเอาเขาขุน
เขาก็ได้ลูกแรกครับ
เลี้ยงก็ได้อยู่เนาะ
เลี้ยงก็ได้ครับ
ครับ
แยกลูกมา
เออเพิ่งแยกลูกไปครับเพิ่งได้ลูกแรกเออเพิ่งได้ลูกไปตัวหนึ่ง สูงประมาณร้อยสี่สิบเปิดเท่าไรครับแม่แยกลูก
เปิดสิบสี่ครับ
สิบสี่ราคาห้อง
ต่อรองเลยเบิดครับ
อ่ะเบอร์โทรไว้เนี่ยละ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สองสี่สี่ศูนย์
สองสี่สี่ศูนย์
ครับ
หอยท็อปเนาะบ้านม่วงครับผมขอบคุณครับอ่ะฝากอ่าทั้งแม่นางหน่อยทั้งแม่แยกลูกครับ
ครับ
งัว หลายแห้งบรรยากาศ คึกคัก
สี่พันคน
โคตรโพอยู่ครับพี่น้องนัดนี้ อืมแตกแซวเลยพี่น้องว่ามันงานผาด
นี่มาลงตัวนี้มาลงตัวนี้
ป๋าสุกได้หยังมาฝากพี่น้อง
ตัวนี้ละตัวนี้ละตัวแดงแม่บ้านนี่
แม่มัน จักเดือนเนาะป๋า มันจักเดือน
ประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วเด้เขาว่า
สี่ห้าเดือนเขาว่าเนาะ
เขาว่าซื้อของเขาประกันเลยพร้อมเนี่ย
ครับ โอ้ราคาประกันเลย ครับ สูงสิประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้องครับเครื่องดำ
เครื่องดำ
สิประมาณลูก ลูกสองเนาะป๋าเนาะในท้อง เปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
สิบห้า
หมื่นห้าโอ้แม่มันหมื่นห้าพี่น้อง กูได้จักหน่อย หรือว่ามองจำ
มองบ่ต่อได้อยู่ ต่อได้อยู่
ว่ามันสิคุยบ่ได้ว่า
คุยได้คุยได้คุยได้ ว่าเป็นตัวดีพร้อมเลย
ยืนดีๆด้วยลูกหลานที่เป็น เออ นี่เอา ประกันท้องประกันแข้งขาจำนี้
อันนี้
หมื่นห้าได้จักหน่อยคุยได้
คุยได้
ตัวเดียวนะป๋ามือนี่
ตัวเดียว
เอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สี่แปดแปดห้าสามเจ็ด
ห้อยเอ่ยป๋าสุขศรีวิไลครับผมขอบคุณครับป๋าครับอ่ะฝากแม่ม่านครับพี่น้อง พ่อพันธุ์ใหญ่นี่ของไผเนาะ
ของผมเลยครับ
โอ้ของ ป๋ายังครับนี่ซื้อ
พืชพืชพืช
ป๋าปืด
พืช
ฮะ
ชื่อพืช
เพิ่นโอ้เพิ่นผมแดนอ่าอ่าอ่า เต็มครับเนื้อตัวเต็ม กลมบลูดเลยพี่น้องตัวนี้ หู้ ใบเขาใบยังได้สบายเลยพี่น้องชิวๆเลย จักปีครับตัวนี้ป๋า
ประมาณสามปีกว่าสี่ปีแล้ว
สามเอ่อประมาณสี่ปี โอ้ยน้อยนี่นี่เก่งแท้ ลูกหละ ตัวไหนล่ะอันป๋าอันซ้ำนี่ห้อย
เพิ่นหกพันหาครับ
ครับครับเอาหมานหมานครับผม ครับ ใส่หน่อยครับพอดีบรรยางกายมา สูงประมาณร้อย ห้าสิบห้าร้อย ประมาณนี้ครับร้อยห้าสิบห้าอ่ะ บวกลบครับพี่น้อง หางท้ายเบิ่งกันนะพี่น้อง ใครดีอยู่พี่น้อง ใครสวยเลย เปิดเท่าไรครับ
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นเท่าไรเกาะ
สี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสามราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับครับคุยได้ครับ
ครับโอ้บ้ององศาดีเด้อพี่น้อง
ว่าเพิ่งแก่สี่นะ
เพิ่งแขวซี แขวซีสามปีกว่าเท่านั้นตัวครับแขวซี
ที่เขาสี่ปี
ครับสามปีกว่าไม่เกินสี่ปีครับอ่ะ เปิดสี่หมื่นสามต่อได้
ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
สี่หนึ่งเก้าสอง
สี่หนึ่งเก้าสอง
ขอเพื่อนว่านอนครับ
พ่อเฟิร์นมานอนนิวาสเอาขอบคุณครับพ่อ
ครับ
ครับครับฝากพี่น้องครับ อยากได้ใหญ่ๆน้ำเพิ่นกับมาคุยเบิ้งครับ ถือเสือกอยู่นี่จังใด เพิ่นต่ออยู่บ่เรื่องใด
ยังครับยังครับ
คุยกัน
แม่นางน้อยครับ
จังหน่อย โอ้ยังบ่ทันไป แม่นางน้อยสูงประมาณ เกือบร้อยสี่อยู่พี่น้อง ใช่ครับ เครื่องดำ ใส่เมาครับพี่น้องหัวงาม เล็บงามครับแม่นี่พี่น้อง อ่ะเบื้องหน้าเบื้องตากันนะพี่น้อง เขากำลังปรุงจักหน่อยครับ บือลึงชัดครับแม่นี่ สูงใหญ่ได้อีกหลายแล้วครับเบื้องโครงสร้างเปิดเท่าไหร่ครับ หมื่นเก้าราคาห้อง
ราคาห้องครับต่อรองได้ที่เก่า
ครับ ต่อรองได้เอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
ศูนย์หกสองสามครับ
ศูนย์หกสองสามทีมงานฮอยอินบ้านม่วงครับผมขอบคุณหลายๆครับ ฝากแม่นางครับ
เอาสี่พันได้ปะ
สี่พันเศร้าสี่ โอ้สีครับ
สุดๆได้เท่าไหร่สุดๆ
เท่าไหร่
แม่ลูกสองตัว
สามสิบปลายได้บ่แม่น
อะไรละ
บ่แม่น
ตาแมวเท่าไหร่ตาแมว
สามสิบกว่า
แม่มันสิบแปดบ่เอาเงิน
แม่สิบแปด
มันก็แพ้อีรานเขาแล้วเนาะอีรานเขาขายที่จีน
แม่สิบแปด ลูกสิบเจ็ดผมก็สถาน
แม่สิบแปดลูกก็สิ สิบ สองอับ จังสิสาม
เจ้าหาขายอะไรวะ
แดงบ่มีด่าง ครับ
ตะการ
ลูกนี่แดงเข้มก็แม่
ภาษาจังได๋บ่แล้วเอามาก็มาเอาเลย
นั่งหน่อยครับ โอ้สมยังมาบ่นี่พี่น้องมาแดงคักแห้งตัวนี้ไหม
เจ้าหาเสื้อไปกินยา
เครื่องดำ
เอาสิให้
เสียงเสียงเงินเจ้านี่ว่าฟังในโทรศัพท์เสียงรอขนาดเลย
<laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ฟังเหนือนี่เสียงอันสบายใจฟัง
ครับ ครับครับ
เสียงรอขนาดเนาะเพิ่นว่าคนเป็นผู้ยังไงก็ว่าง่าย รอกันแล้ว
คนบ่รอซ้ำเสียงดอก
ภาคหนังภาคนี่คือละครคือแต่เก่านี่ห่วย แต่การเลย
มาเบิ่งมาเบิ่งงัวบ่ครับมื้อนี้เรื่องใดเรื่องงัวมาขาย มาเบิ่ง ได้บ่ล่ะครับ
ตัวมักคนใด
คันโตมากๆก็จังซี่บ่ คันมากๆแน่ก็ราคาก็ ไปไกล ครับ มาแต่ไสเนาะครับเนาะ
สิกาครับ
เซกาเนาะเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมให้กำลังใจสบายใจฟาร์มครับ ไปทางใดละห้อยดา เบิ่งงัวคมนี่ต่อกันนะเปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
เปิดไว้สามสิบแปดครับ
สามแปดราคาห้อง แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
แม่ท้องว่างเรื่องไหน
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ เอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดหนึ่งศูนย์สาม
แปดหนึ่งศูนย์สามห้อยดา
ครับ
ครับผม
ดื้อครับ
ห้อยดาขี้ดื้อ
ครับผม
พ่อเสแดงพ่อเสแดงจังบ่ขี้ดื้อ
ครับพ่อเสแดงคนคนปอนปอน
พอสีแดงคนของประชาชนเด้อพี่น้องนี่อ่ะ อุ้ยสวรรค์สีครับพี่น้อง แดดออกมานี่
แสบตา
แสบตาครับ ลูกลูกเข้มก็แม่อีกครับทั้งแดงนี่ ลูกเพิ่นสมหยังมาแล้วห้อยด่าลูกตัวแม่เพิ่นน่ะ
จากเป็นสมหยังบ่เนี่ยครับ
บ่รู้คือกันอ่ะครับเห็นมันคักแล้ว
ข้อยเห็นว่ามัน
ทื่นมาโลด
งัวมันสดดีนะข่อยเกี่ยว
ว่าลูกแรกว่าลูกแรก
พอสีแดงมัดอันกำลังมาเวียนจากได้อยู่นี่พี่น้อง นี่ผมนี่ นี่โอ้มาทางนี้ให้งามคักพี่น้องเลย อ๋อสามสิบแปดครับราคาห้องต่อรองเอาครับพี่น้อง สิจูงไปใช้แล้วครับนี่ เอาไปเก็บไว้บ่ เปิดเปิดอยู่เท่าไหร่ เปิดเปิดไหมบ่
เปิดไม่ก็สามสิบห้าครับ
ถ้ามีกำไรคือปล่อย ถามเพิ่นบางหันเพิ่นว่าต้นทุนเพิ่นสามสิบสามห้าร้อยครับเป็นเล่มันครับ ขุนได้เนื้อได้ครับ
โอ้ยขาเนี่ย
ครับ
เนื้อลายขนาดนี้
ครับ เป็นเล่มันครับลูกผสมสูงประมาณร้อยห้าสิบครับพี่น้อง หางลากดินคุณนะพี่น้อง ขุนก็ได้เอา ครับเป็น เป็นพ่อพันธุ์กับพ่อได้อยู่ด้วยนี่พี่น้องตัวนี้ครับ เมืองหนากันนะพี่น้อง นี่ลูกผสมครับ
นี่ก็ขายก็แหละ
ครับคือต้นทุนเพิ่นสามสิบสามห้าร้อยพี่น้องอยากได้กลับมาคุยกันเบิ้ง เอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
ห้อยกระมวล
หอยกระมวลทางเซกาครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ ครับอ่ะฝากเลมันครับพี่น้องอันไหนส่งไก่อยู่บ่
อันท้ายไป
โอ้ทั่วโลกแล้วครับ
แม่นบ่
เออคัน บ่ว่าไปทั่วจักรวาล
ของถอกกระมวลเราส่งไก่เติบอยู่
โอ้ยบ่ว่าแต่ไก่เติบครับจักเกาหลีจัก เยอรมอกเยอรมันเขาทักมา
บอกคอยไปส่งฮอด
ครับ
สบายใจครับ
ครับครับครับอ่ะขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ของไผละเอ็มตัวนี้ โอ้เอาเอาเอา เบิ่งกันนะพี่น้อง ผูกอยู่ท้ายรถนี่
เท่าไหร่ค่าดอกเพิ่น
ค่าดอก แปดสิบครับ
ผู้ใหญ่นี่
เท่าไหร่มองเอา
เป็นลูกตัวใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกเพชรอุดรครับ
ลูกเพชรอุดร สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบเจ็ด
ร้อยห้าสิบเจ็ดวัดแล้วเนาะ ครับอ่ะเบิ่งไทยกันนะพี่น้อง โอ้ เปลือเลยพี่น้องไทยครับ หางจับดีพี่น้องหางยาวใช้ได้อยู่ เบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง อายุได้หลายปานใดครับพ่อนี่อายุ
ห้าปีครับ
ห้าปี เบิ่งหน้าตากันนะพี่น้อง
มันมีสองตัวในฟาร์มนั้นมีลูกเพชรเนื้อเก่ามันขึ้นมาใหม่ผมเอาไว้ตัวนั้นไว้
โอ้เอาตัวเอาตัวหนึงไว้เอาเอาตัวหนึงมาปั่นมาแบ่ง
ครับ
เปิดอยู่เท่าใดก่อนเหรอ
เปิด แปดหมื่นครับ
แปดหมื่น
ครับ
ราคาห้องเนาะ
ครับ
ผู้ใดต่อได้อยู่
ผู้ใดต่อได้
อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
สามสี่ห้าศูนย์
สามสี่ห้าศูนย์พ่อห้อยหยัง
ผมเป็น รองนายกอยู่เทศบาลพรเจริญครับ
ท่านรอง
รองไพฑูรย์สุวรรณการ
รองไพฑูรย์อยู่อยู่ไสก่อนครับ
เทศบาลพรเจริญครับ
พรเจริญเอ่อทางเซกานี่เนาะ
แม่น
พรเจริญบึงกาฬครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับท่านรองอ่ะฝาก พอพันรอๆเพิ่นครับพี่น้อง แปดหมื่นครับ ใหญ่แห้งเดี๋ยวผมถอยออกมาใกล้ๆพี่น้องเบิ่งเต็มๆจอกันนะพี่น้องเข้าใกล้ๆแล้วมันหล่นจอครับ เอายาวอาลาดครับ ลูก หยังก็ <laughs> ผมจื่อว่าได้ลูกหยังก็ฮือป๋าฮือ
ลูกเพชรอุดรครับ
ลูกเพชรอุดรเนาะครับอ่ะอ่ะลูกเพชรอุดรครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็
ออกร่มมากห้าหมื่นเจ็ดครับ
อืมมาอยู่น้ำเฮาแต่น้อยๆครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังใส่การใส่งานได้อยู่แม่นบ่
ได้ครับ
ครับครับอ่ะฝากพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ไปไว้รับจ้าง หรือว่าไปไว้คุ้มฝูงก็ได้ครับพี่น้องหอยเอ็มมาบนอยู่นี่เพิ่นบ่กล้าคุยออกโทรทัศน์นี่ <laughs> ไฮไลท์ที่เด็ดของสนามอยู่ เอาไปขึ้นรถป่ะปะ ครับครับเอาไป สายแล้วเอากลับบ้านครับ ไฮไลท์อยู่ สนามมือนี่ยกไห้โคมนี่แหละพี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวแม่นี่พี่น้อง สี่หมื่นว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้อง ถามห้อยไทยแล้วบ่มีผู้ใดรู้จักว่าผู้ใดเป็นเจ้าของครับคิดว่าน่าจะเซ็ตเบียดครับคมนี่ สี่หมื่น งามแฮงครับสมบูรณ์แฮง เลี้ยงงัวให้มันได้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ งัวมันสมบูรณ์ครับผู้ใดมาเห็นก็แจ๊ปากใส่แจ๊ะครับสะอ่อนครับความสมบูรณ์ความงามครับ แม่สูงสิประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับ สี่หมื่นน่าจะไปเวียดครับพี่น้องเพราะว่าถามห้อยไทยแล้วบ่มีข้อมูลเลยครับ เรียบร้อยครับอ่ะ สะอ่อนครับเบิ่งจังไดมันก็เป็นตะเบิ่งครับงัวมันอ้วนมันสมบูรณ์ครับพี่น้อง เต็มบ่ปลามื้อนี่ เต็ม เอาเอามา ลำเดียวว่ามื้อนี่ ครับสิประมาณจัก สิบตัวครับ ทีมงานห้อยเวียดหูเหลืองครับเอา ได้งัวถือว่า พอสมควรอยู่ดอกพี่น้อง สิบตัว เอ่อเพราะว่าจม วัง สองนัดที่แล้วนั่นจมว่าได้งัวบ่หลายครับ หกเจ็ดตัวพี่น้องอะ มานัดนี้งัวออกหลายขึ้นครับ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม อยู่สนามกุลคำครับพี่น้องพบพ่อกันได้ทุกวันพุธครับ สนามกุลคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ